ยกหาขับปุ่นบ่แพะ มันมันนะจ๊ะแซ่บ
สังหา
มันไหม ผัก อืม อร่อยหอมหอม ผักกาดกับขนมจีนจ้ะ ใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องคะวันนี้ได้เมนูแซ่บๆพามากินตำซั่วเล็บมือนางใส่ปูนาดองตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องคะมาค่ะแซ่บๆน้ำกัน
โอ้ ย
นี่เลย
สุดๆไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ
แคบหมู
แคบหมู
กากหมูของเรา โอ้
โอ้ ไม่เห็นปูข่อยเลย
ใส่โพใส่โพ
มาพาพี่น้องค่ะ
ลุยค่ะ
แซ่บๆแล้วน้ำแพทน้ำเมนวลจ้ะ
กรอบๆเหมือนเดิม
อืม
อืม
นัวมัน ยกหาขับปุ่นบ่แพะ
อืม เอา
แดงเดือด
หยุม
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแพทและแม่นวลในเด้อค่ะพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศมาแซ่บๆน้องแพทและแม่นวลคือเก่าจ้ะ อืม
นัว
เผ็ดจี๊ดจ๊าด แคบหมู หน่อไม้ต้ม อืม ผักเฮาหลายหลายจ้ะ
ไรสูเนี่ย
อะไรนะยอด
ยอดอ่อนผัดตะวัน
ดอกทานตะวัน มันๆนะจ๊ะแซ่บ
อืม
บ่เคยได้กินก็ได้กินค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แม่นเฮ็ดคลิปนี่แหละ
สังหา
อืม ปูหน้าดองค่ะพี่น้องค่ะ มันไหม ผัก อืม อืม อร่อย ไม่เค็มปีจ้ะ
หอมมันปู
หอมหอม อืมค่ะ มัน
อืม
ว่าจะได้กินคือพอตะเขาอย่างเอามาจับ
น้ำมันมันถึงเนาะ
อืม แซ่บ แต่ยังกินเนาะจ้ะพี่น้องค่ะมากินตำๆน้ำน้องแพทน้ำเมนวลเด้อจ้ะ
ซุ่มหนึ่งก็คือเก่าไปหรอคะ
<laughs> กินที่เก้า
ซับไปซับมากค่ะ
บ่นึกบ่ฝันว่าวันปลายชีวิตสิเกิดมากินเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> แม่นวลไหม
เล็บมือนางค่ะ
ผักกาดกับขนมจีนจ้ะ ผักกาดพี่น้องค่ะ ขาวขาวงาม
กับกรอบ
กรอบกรอบ ม้วนเส้นจ้ะ อืม อืม ใหญ่มาก กรุบกรอบมากค่ะ หวานเนาะไหม
เต็มปากเต็มคำ
เป็นไดทรงผมใหม่โอเคอยู่บ่
โอเค
มักบ่
หอมไม่หรอ
บ่เสียใจภายหลังแม่นบ่
ไม่ไม่เสียใจ หอมไม่หรอพี่น้องค่ะ หาผมสันยังงุนงิดมันหอนเนาะมันเอา
ให้เด้อขาไก่
เงยค่ะ
บ่กิน อย่ามันเที่ยงเจ้า
แค่เดียวหายไปเจ้
มาพี่น้องค่ะ <laughs> ไงค่ะไงเนี่ย อืม อืม ดูดปู อืม อืม นั่นพี่น้อง
บิ๊กไซส์
ปูยักษ์ น้องค่ะ เบิ่งกามแล้วเนี่ย เป็นไงนี่ อย่าเด้อ กามแล้วไหมเอา มันสิเนาะ
ใช่เลย
มัน มันมาก โอ้ตัวนี้ตัว
แม่เป่ง
แม่ปิ่ง ปูอ่อนแข็งมันเละมันเละมันจ้ะปูแก่เอิญปูแก่นะน้องแพท มันเลยมันหลายมันเต็มปาก
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
อืมยิ่งแก่ยิ่งมัน เจ้ากำลังสิมัน
ว่าท่านอยากมันเด้
กำลัง มันดีเนี่ยว่าไดแพท
มันจะไม่ยอมแก่
เป็นไงล่ะ เมื่ออยู่เป็นเพียงตัวเลขที่เป็นว่าบ่โอ้ มันก็ไม่อยากแย่ไปไหน
หอม หอมมันปู
ครับ กระเจี๊ยบค่ะพี่น้องค่ะ น้ำมันลื่น มันมัน เอาเส้นข่อยคือเบิด
มาเวลากันเบิดคือเอา
ว้าว ถือแป๊บเดียวอ่ะ
ถ้านั่งกินย่ำจนอิ่มพี่น้องค่ะ ไม่กินอันนี้ต่อ
กินเข่าเราก็ไม่กินย่ำกินย่ำเราก็ไม่กินตำ เป็นว่ากับน้องแพนก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะที่เขามาพูดคุยกันจ้ะ บางคนเพิ่งก็ว่า ดูทุกคลิปจ้าน้องแพทมันนวลแต่บ่ได้มีเวลาบ่ได้คอมเมนต์บ่เป็นอย่างเด้อจ้ะขอแต่ให้เบิ่งขึ้นน้องแพทว่าบ่ เปิดทีมใบแล้วก็ <laughs> ไปทำกับเขาอ่ะแพท
บางคนว่าบ่กินจูก็มาเบิ่งกันขอบคุณหลายๆจ้ะ
พี่น้องอยากให้กินหยังคือเมนูออกซอยกันกับมาบอกกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บางเทียก็คิดบ่ออก อืม แคบหมู อืม ลวกผักกันจองจ้ะผักกันจอง
แซ่บ
อืม
น้ำนัวมาก
อืม ถูกมาก อืม ต้นอ่อนพันวัน
ถาดใหญ่ๆก็หมดเหมือนเดิม
อืม อืม แซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บจนปากบอก เดี๋ยวจะอือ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 
อร่อย เอาแล้วค่ะพี่น้องคะมันก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินมาสุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ